อย่างที่เป็นต้มยำกุ้งบ้านเรานะครับของมาม่าเนี่ยเวลามันเผ็ดจะเผ็ดมาจากที่ลิ้นเลยนะครับอันนี้คือเรียกว่าเผ็ดจริงๆแต่อันนั้นมันจะเป็นการร้อนครับ ร้อนมาที่ริมฝีปากเวลากินไปเรื่อยๆครับ แต่รสชาติ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการแข่งขันกินมาม่ากันครับนี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย อันนี้ไม่ใช่บะหมี่เกาหลีครับอันนี้เป็นการอุดหนุนสินค้าของคนไทยครับนี่มาม่าของแท้ครับ
ของแท้เลย
มาม่าไทยไม่ใช่มาม่าเกาหลีครับอันนี้ของพี่แฮงค์พี่ลีโอแล้วก็พี่ใหม่ครับเป็นต้มยำกุ้งนะครับนี่เผ็ดนิดหน่อยครับส่วนของทิกเกอร์กับไลออนนะครับเป็น หมูสับ ไม่เผ็ดนะครับเดี๋ยวพ่อเล่นะครับไปให้แม่อ้อเตรียมน้ำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาแข่งทานกันครับว่าใครจะหมดก่อนนะครับอ้าวไปเลยครับ ตอนนี้นะครับแม่อ้อนะครับมาเทน้ำร้อนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกลิ่นหอมฟุ้งทั่วห้องเลยครับตอนนี้ กินกินหมูสับครับกินหมูสับกับกินต้มยำกุ้งครับตีกันแล้วครับตอนนี้พอเล่เริ่มหิวแล้วครับ เด็กๆที่ดูอยู่นะครับ มารับประทานไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ้าวตอนนี้พร้อมจะแข่งกันหรือยังครับ
ครับ
อ้าวมาดูนะครับว่าใครจะเป็นยอดนักชิมครับมาเลยลงมือเลยครับ
ใจเย็นอย่าปากฟอง
เอ้ยใจเย็นๆ
ตอนนี้บรรยากาศเริ่มเริ่มอบอ้าวแล้วครับร้อนขึ้นครับ
ตก
ทิกเกอร์อร่อยไหมครับ
ร้อนจังเลย
สงสัยพี่ใหม่หมดก่อนแน่ๆเลยครับ สำหรับมาม่าของไทยนะครับกับบะหมี่เกาหลีนะครับเวลากินแล้วพอเรียกว่าของต้มยำกุ้งของไทยนะครับอร่อยกว่ารสชาติจะอร่อยกว่าเยอะครับ ของ บะหมี่เกาหลีนะครับ ของบะหมี่เกาหลีเนี่ยที่มันเผ็ดนะครับจริงๆมันไม่ได้เผ็ดมันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรมันร้อนร้อนริมฝีปากเวลากินนะครับมันไม่ใช่เผ็ดไม่ใช่เผ็ดจากพริกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเอ่ออย่างที่เป็นต้มยำกุ้งบ้านเรานะครับของมาม่าเนี่ยเวลามันเผ็ดจะเผ็ดมาจากที่ลิ้นเลยนะครับอันนี้คือเรียกว่าเผ็ดจริงๆแต่อันนั้นมันจะเป็นการร้อนครับ ร้อนมาที่ริมฝีปากเวลากินไปเรื่อยๆครับ แต่รสชาติพ่อโอเล่นะครับก็ยังว่าของต้มยำกุ้งของเราอร่อยกว่าเยอะครับ ทิกเกอร์ใกล้หมดยังครับ
ยังครับ
ยังครับโอ้พี่ตูนครับพี่ตูนยกมือครับบอกยอมแพ้เมื่อกี้นี้ พี่ตูนยอมแพ้แล้วครับ
หมดแล้วครับ
พี่ตูนบอกหมดแล้วครับไม่ได้ยอมแพ้โอเคพี่ตูนชนะครับคนแรก น้ำหมดปะครับเทแก้วได้ป่ะ ไม่หมดครับยังเหลือน้ำนิดหน่อยครับ พี่ใหม่ใกล้หมดยังครับ
ใช่แล้วครับ
ของพี่ใหม่ใกล้หมดแล้วครับ ขนาดกินของร้อนครับพี่ใหม่ก็ยังรู้สึกหนาวครับเพราะฟันออกปากตลอดเลย ลีโอใกล้หมดไหมครับ ลีโอรีบใหญ่ครับลีโอตามครับลีโอตามครับ ดูสิครับพี่ใหม่กับลีโอใครจะหมดก่อนกันครับ เอาละครับใกล้แล้วครับ
อุตตะอันจะหมด
ทิกเกอร์หมดไหมครับ
อุตตะ
ทิกเกอร์ทิกเกอร์มัวแต่คุยทิกเกอร์ยังไม่หมดเลย
เออ
พี่ใหม่ยกมือครับยอมแพ้หรือหมดครับอ่าลีโอลีโอบอกหมดก่อนพี่ใหม่หมดแน่เปล่าอ่าของพี่ใหม่ครับพี่ใหม่มาดูพี่ใหม่หน่อย โอเคพี่ใหม่หมดครับพี่ใหม่หมดหมดเยอะกว่าทิกเกอร์ไกลยังครับ
อ้อนใกล้จะหมดแล้ว
อ่าดูทิกดูของทิกเกอร์กับไลออนอันนี้ของไลออนโอ้ไลออนยังเหลือแต่ทิกเกอร์เหลือเยอะที่สุดเลยครับอ่าดูของพี่ตูนครับพี่ตูนเหลือแต่น้ำนิดหน่อยครับ รสชาติเป็นไงครับพี่พี่ตูน
เผ็ดนิดหน่อยครับ
เผ็ดนิดหน่อยถ้าเทียบเทียบกับอ่าหมี่เกาหลีเป็นไงครับ มาม่าอร่อยกว่าพี่แฮง พี่แฮงบอกมาม่าอร่อยกว่าครับ ดูพี่ใหม่พี่ใหม่หัวเราะฟันออกปาก อากาศหนาวนะครับที่ที่นครสวรรค์ตอนนี้ดูพี่ใหม่ซะก่อนนะครับอากาศหนาวมาก อ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับอ่าสรุปครับพี่ตูนชนะคนที่หนึ่งแล้วก็พี่ใหม่นะครับพี่ใหม่หมดเยอะกว่าลีโอครับแล้วก็พี่ใหม่คนที่สองลีโอคนที่สาม ไลออนกับทิกเกอร์ยังไม่หมดนะครับอ่า อ่าไลออนเหลือนิดเดียวเดี๋ยวขอเวลาให้ไลออนกับทิกเกอร์ทานต่อก่อนครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเล่นกันใหม่นะครับบ๊ายบาย